มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวกัน ทานข้าวกับไก่กัน ไก่ทอด ไก่ทอด ว่าจะทำอาหารฝรั่งให้ลุงฮันแหละพอดีลุงฮันเห็นไก่ทอดแล้วลุงฮันบอกว่ากินไก่ทอดดีกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ทานข้าวกับผมไหมครับ
อร่อยมากมากมาก
ยังไม่ทันได้กินเลยอร่อยแล้ว
Het is koud.
ฮะ Maar ik warm voor jou.
Ja. อร่อยมาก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  อร่อยมากมากมาก
First you eat this. Yeah. กินไก่อะให้ลุงฮันกินไก่เดี๋ยวไปเวฟ
กินไก่ Wat is กินไก่
ไก่แบบดู chicken
Chicken. กินไก่ Chicken.
ผมกินไก่ครับ
ผมกิน Wat nog een keer?
ผมกินไก่ครับ
ผมกินไก่ครับอร่อยมากมากผมกินไก่ครับอร่อยมากมากมาก
Alsjeblieft.
Ja, dankjewel. อร่อยมาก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 
น้ำสีแดงเนี่ยคือเอจะเป็นแบบว่าขัดเบาอ่ะเอก็เลยไปเอาน้ำที่ ลูกแบล็คเบอร์รี่อ่ะมีแฟนคลับเขาบอกเออะนะว่าเอาพี่เอต้มลูกแบล็คเบอร์รี่อ่ะเป็นขัดเบาได้ปกติเราจะทานเอาน้ำตะไคร้ต้มใช่ไหมคะแต่เนี่ยเขาบอกลูกแบล็คเบอร์รี่ก็ช่วยได้เอก็เลยไปเก็บแบล็คเบอร์รี่มาแล้วก็มาต้มนะคะ
La pom maka.
มา
Pom. Pom. Wat is de kip?
ไก่อะ
Wat is kip?
ไก่
Nee, ik zei net een ander woord.
ไก่
Kai.
อืม
Kai hot.
Chicken hot.
Wat is hot?
ร้อน
Wrong.
ไก่ร้อน
Kai ron.
อืม
Kai ron.
จะว่าแต่ไก่ร้อนเลยเอก็ร้อนเอทำกับข้าวเสร็จเอก็ร้อนนะคะเพื่อนๆ
ไก่หอม ไก่หอม มาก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 อร่อย
กรอบนอกมาบอก
อร่อยมากมาก Nou, jij hebt voor, ik niet.
เห็นเราทำเดี๋ยวก็จะทำตามเรามั่ง ยายวิลเนี่ย
Nee, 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 nee.
อ่ะ
Oh.
Ja.
Mhm. Klaar. Oké? แก้มไหม
ฮะ
แก้ม
A little bit. ลุงฮันบอกไก่เค็มนิดนึง
Oh, hand ik mene.
ไอ้พอบอก you salt a little bit.
Ja.
หมูก็มีนะคะหมูทอด ตอนแรกว่าจะทำหมูสับให้แกแกเห็นไก่แล้วแกก็ไม่เอาแล้วหมูสับแกก็เลยมาทานไก่ ดีคบรา alsjeblieft. โอ้เสียงดังแล้วยังจะจับอีก ไก่ทานกับข้าวพอดีนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าทานเปล่าๆจะแบบเค็มนิดนึง ล่ะ Hier, oké.
Nee, doe maar. Voor wat was het ook weer?
ผมอิ่มแล้วครับ
Pop in. Ik maak iedere keer andere woorden.
ผมอิ่มแล้วครับ The same word.
Pom. Pom ila kop.
อืม
Imla kop. Ila.
ผมอิ่มแล้วครับ
Pom imlau kap.
มีการมาโวยวายใส่เราว่าเราใช้คำ
Niet.
Ja, dat weet ik, maar ik zeg you Baba me because ik say not same word maar ik say same word.
Im kap kap of im zo ze zei.
ผมอิ่มแล้วครับ
Ja, dat pom zeg ik niet ervoor. Imlau kap mak mak. Imlau kap mak mak.
ผมอิ่มมากๆครับ เดี๋ยว
Hè hè.
มาครับเพื่อนๆมาทานข้าวกัน มีการมาหงุดหงิดใส่เราว่า เราพูดแต่ละคำไม่เหมือนกัน ตัวเองจำไม่ได้แล้วมีการมาพูดว่าเราพูดไม่เหมือนกัน น่าไหมน่าจัดการไหม
Hè hè.
Play phone with video.
Sorry?
Play phone with video.
Play phone with video.
Goed zo.
Oh, I can tell to Pink too. All day. Goed zo, I say. Is dat gerepareerd? Is hij gerepareerd? Is this phone who make?
อืม
Online.
โอ้ย ต้มบรอกโคลีให้ลุงฮัน มาทำอาหารฝรั่งให้ลุงฮันทำไปลุงมัน ลุงฮันกินไก่ ลุงฮันไม่กินอาหารฝรั่งลุงฮันกินไก่กับผักบรอกโคลี
Ga jij allemaal kip opeten?
ไม่
Nee?
มีการมาแซวอีกเดี๋ยว
Wat ga je doen? Zo moet ik tap toe? Handstap?
อยู่
Nou, ik ga.
มาคอมเมนต์มันเป็นจอ
Oh, dat is goed.
มีการถามเราว่า เราจะกินไก่หมดนี่เลยเหรอ เราบอกว่า เดี๋ยวก็โดนหรอกมีการมาแซวเราอีก
Morgen vroeg naar het ziekenhuis op bloed te prikken. Nuchter.
อะไร
Early in the morning, I cannot eat. First bloed prikken en then eat. Ja.
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าดึกแล้วเอไม่อยากทานเยอะ เอจะรอทานมื้อเช้าให้เพื่อนๆดูกันนะคะ รอบดึกนี้แบบว่าขอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปตอนกลางวันหรือคลิปเมื่อเช้า หรือคลิปเช้าเนี่ยจะจัดเต็มให้นะคะ คลิปตอนดึกแล้วก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink และครัวแดนหรรษา by ลุงฮันด้วยนะคะ Zeg maar alsjeblieft เพื่อนๆครับ
เพื่อนๆครับ
ผม
ผม
ขอตัวก่อนนะครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่กดติดตาม
ที่กดติดตาม
และ Subscribe
และ Subscribe
ครัวแดนหรรษา
ครัวแดนหรรษา
by ลุงฮัน
by ลุงฮัน
และครัว
และครัว
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
แดนหรรษา
แดนหรรษา
by Pink
by Pink
ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ
ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
อีกการคลิปนะครับ
บ๊ายบาย
บายบาย
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย